อุ๊งอิ๊งโพสต์ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ทักษิณได้รับพระราชทานอภัยเลทโทษ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีทักษิณชินวัตรได้รับพระราชทานอภัยเลทโทษเหลือจำคุกอีกหนึ่ง ปีต่อจากนี้ประกาศลงราชกิจจานุเบกษาแล้ว ต่อจากนั้นอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวได้โพสต์ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยเว็บเช่ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระราชหัตถเลขาพระราชทานอภัยเลทโทษ ระบุความว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษว่า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาจำนวนสามคดีคดีที่หนึ่งคดีหมายเลขแดงที่ อมเศษสี่ส่วนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดความผิดต่อหน้าที่ราชการกำหนดโทษจำคุกสามปีคดีที่สองคดีหมายเลขแดงที่อม เศษสิบส่วนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ความผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐกำหนดโทษจำคุกสองปี ซึ่งคดีที่หนึ่งกับคดีที่สองนับโทษซ้อนกันรวมกอโหนดโทษจำคุกสามปีและคดีที่สามคดีหมายเลขแดงที่อม เศษห้าส่วนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมกำหนดโทษจำคุกห้าปีรวมกำหนดโทษจำคุกแปดปี รับโทษมาแล้วสิบวันเหลือโทษจำคุกเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบวันอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ความว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าวด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษาขณะนี้อายุมาก มีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้น ซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วจึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชาย ทักษิณ ชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปีตามกำหนดโทษตามคำพิพากษาเพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ สังคมและประชาชนสืบไป พระบาทสมเด็จพระปรเมนราธิบดีศรีสิงห์มหาวชิราลงกรณ พระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัวต่อจากนั้นอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรได้โพสต์ข้อความระบุ ข้าพระพุทธเจ้านายทักษิณชินวัตรและครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และนายทักษิณชินวัตรจะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทั้งชีวิตทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ สังคมประชาชนและรับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ